สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับข้าวมันเก้ย24 ชั่วโมงศาลายาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปทำหมูกรอบกัน ตอนนี้อยู่ขั้นตอนเลือกหมูกรอบนะครับผม หลังจากที่เราเลือกหมูกรอบมาแล้ว 10 กิโลนะครับ ก็จะนำมาล้างแล้วก็นำมาต้มนะครับ ประมาณ 15 นาที โดยเปิดแก๊สให้น้ำเดือดเลยนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อีก 15 นาที ในส่วนของน้ำที่ใช้ต้มหมูกรอบก็จะใส่เกลือแล้วก็รสดีเข้าไปด้วยนะครับ เราจะไม่ต้มหมูกรอบให้มันสุกหรือมันยุ่ยเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้หนังไม่ตึง มันจะทำให้ยุ่ยนะครับ มันไม่เต่งตึง หลังจากที่เราทอดหมูกรอบต้มหมูกรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการหั่นบั้งนะครับผม แล้วก็ทาเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู ก่อนที่จะนำไปตากแดดนะครับ สูตรนี้เราจะไม่จิ้ม หลังจากที่เราต้มแล้ว แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณเปิดแก๊สให้เดือดนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ในหม้อที่น้ำเดือดเนี่ยประมาณ 15 นาทีนะครับ ต้ม 15 พักไว้ 15 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำหมูกรอบมาล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ล้างให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นบั้งเลย เราจะไม่จิ้มนะครับ สูตรนี้จะไม่จิ้มนะครับผม ก็จะมาดูซิว่ามันจะพองหรือเปล่า การหั่นหมูกรอบที่ดีนะครับ แนะนำหั่นแนวยาวนะครับผม แต่ก็คือถ้าหั่นแนวสั้นเนี่ยมันก็จะหั่นเยอะ แล้วแต่สะดวกนะครับ อยู่ที่การสับง่ายสับไว แต่ว่าผมก็หั่นทั้งสองแบบนะครับ แต่ส่วนตัวชอบหั่นยาวมากกว่า แล้วก็หั่นสั้นนี่มันดูไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ เอาตามที่เพื่อนๆชอบเลยว่าชอบหั่นสั้นหั่นยาวนะครับผมขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการหั่นบั้งหมูกรอบนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปตากแดด สูตรนี้ก็ตอนแรกผมก็จะไม่อบนะครับ จะไปตากแดดให้แห้ง แต่ว่าวันนี้มันมีฟ้าครึ้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เลยตากแดดได้ไม่กี่ชั่วโมง เพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณเกือบเที่ยงไปแล้วนะครับผม แล้วก็มันก็คงไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปตากแดด อันนี้ก็บั้งไปเรื่อยๆนะครับ บั้งเสร็จทาเกลือแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูก็แป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่ถึง 5 นาที แต่ว่าบางคนก็อาจจะแช่ 10 นาที 15 นาทีแล้วแต่นะครับผม แต่สำหรับผมแช่แค่แป๊บเดียวเอง สูตรหมูกรอบนี่มันไม่ตายตัวนะครับ มันอยู่ที่ อยากกรอบเยอะน้ำหนักก็จะหายเยอะนะครับผม แต่ถ้าทำขายก็คงจะ ไม่คุ้มทุนนะครับ แต่ถ้าทำกินก็แล้วแต่เลยครับผม ถ้าหมูกรอบให้ดีที่สุดเนี่ย ก็จะต้องตากให้แห้งเลย ยังไงก็พอง ยังไงก็กรอบนะครับผม จะเอาให้กรอบเหมือนแคบหมูเลยก็ได้ แล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับผม ผมก็จะบั้งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้หมูกรอบไม่รู้ประมาณ10กว่าชิ้นนะมั้งครับทาเกลือบ้างเสร็จแล้วก็ทาเกลือ นะครับ ทาเกลือเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำส้มนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับร้านข้าวมันเก้ยก็มีข้าวมันไก่นะครับ มีส้มตำแล้วก็มีกะเพรา มีหม่าล่านะครับผม แล้วก็ ลาบยำนะครับ ร้านเราเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ อยู่ปากทางออกสหพร นะครับ ลูกค้าจะมาทานหน้าร้านหรือสั่ง Delivery ในละแวกใกล้เคียงก็สามารถสั่งได้นะครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่ลูกค้า อุดหนุนนะครับ ทุกๆคนเลย ทาเกลือตามถนัดเลยครับผมไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ นะครับ เกลือก็เกลือทั่วไปนะครับ แช่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวรันคิวต่อเนื่องเลยใส่กระมังไว้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถัดไปก็ จะทำการตากแดดด้วยกัน ทาเกลือก่อนแล้วก็บั้งหรือบั้งก่อนแล้วก็ทาเกลือก็ได้ครับผมไม่ได้ฟิกว่าจะต้องยังไงนะครับ นี่นะครับคือหั่นแนวยาวนี่แนะนำดีกว่าครับผมเวลาสับมันจะสะดวกดี นะครับ ก็ทำให้ดู2แบบนะครับ ให้เพื่อนๆไปปรับใช้เอานะครับ นี่ผมก็จะบั้งไปเรื่อยๆทาเกลือไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำส้มนะครับ ไปอาจจะช้านิดนึงนะครับผมถ้า ช้าก็เดี๋ยวกอไปขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ EP นี้จะนานนิดนึงครับผม อยากให้เพื่อนๆได้ดูละเอียดละเอียดเลยนะครับ กระบวนการทำหมูกรอบนะครับ สูตรเร่งรัดนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำหมูกรอบไปตากแดดนะครับนี่คือหมูกรอบที่เราบั้งกันเมื่อกี้นะครับ นำมาตากแดดแล้วก็ เอาผ้าขาวบางคลุมกันฝุ่นนิดนึงนะครับนิด ก็ประมาณถ้าทำตอนเช้าได้ก็ดีครับได้แดดทั้งวันแดดเปรี้ยงๆก็จะดีมากเลย แต่ถ้าฟ้าครึ้มมันก็ อาจจะต้องมาอบเพิ่มเพื่อรีดน้ำมันนะครับ นี่หมูกรอบหลังจากตากไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงนะครับ หนังเริ่มแห้งแล้วยิ่งหนังแห้งเท่าไหร่หมูก็จะยิ่งพองนะครับ ไม่มีการจิ้มนะครับผมไม่มีการจิ้มหนังเลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ ประมาณ2ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะทำการทอดนะครับเราก็ มาชั่งให้ดูก่อนว่าหมูกรอบจริงๆแล้วผมซื้อมาประมาณ10โล1ขีดมั้งประมาณ10โลกว่าๆนี่แหละครับผม ก่อนที่หลังจากที่ต้มแล้วก็ตากแดดแล้ว ทายซิว่าน้ำหนักเท่าไหร่ หายไปกี่กิโล เราก็จะมาชั่งให้ดูก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ อันนี้ กลางคืนละนะครับ พอดีฝนมันจะตกเด็กๆในร้านก็ หวังดีนะครับเอาหมูกรอบ มาอบรีดน้ำมันให้นิดนึงนะครับผม ไม่ได้สั่งไว้ห้ามอบนะครับจะเพื่อนดูสูตรไม่อบ หม้อจะเป็นยังไง โอเค หลังจากที่เราทำการชั่งแล้วประมาณเดี๋ยวนะขยับกล้องนิดนึงครับผม8.6 นะครับผม 8.6 กิโลนะครับก่อนทอดนะครับ แล้วเราก็จะมาชั่งให้ดูว่าหลังทอดจะเหลือกี่กิโลหายไปเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆตั้งน้ำมันไฟกลางนะครับผมเข้าที่แล้วก็เดี๋ยวเอาหมูกรอบมาเลยนะครับผม นี่คือ รอบแรกนะครับใช้ไฟกลางนะครับผม
ไฟกลางๆนี่แหละ
น้ำมันต่อให้เป็นน้ำมันใหม่นะครับถ้า
ใช่
จุดเดือดมันต่ำยังไงมันก็ดำครับผมยังไงมันก็ดำนะครับ ไม่ดำยังไงมันก็ดำนะครับผมแต่ถ้าใช้น้ำมันเกรดดีๆหน่อยก็ มันจะดำช้านิดนึงนะครับ เป็นน้ำมันโบนัสนะครับ ใช้น้ำมันโบนัส เราก็จะราดไปเรื่อยให้เพื่อนๆดูว่า ไม่จิ้มมันก็พองได้เหมือนกัน นะครับผมแต่ว่าอันนี้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูปกติก็คือว่าโอ้โหตักนี่ปวดมือน่าดูนะครับผม ให้เพื่อนๆดูว่าหมูกรอบเนี่ย จะทอด2รอบนะครับอันนี้ทอดรอบที่1เนี่ยก็ใช้ไฟกลางแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมไล่น้ำมันไปเรื่อยๆ ไล่ไปนะฮะแล้วหนังมันก็จะพองมา แล้วก็หลังจากที่ ผมทอดรอบแรกเสร็จแล้วผมก็จะทอดต่อเลย นะครับทอดรอบ2ต่อเลยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ยิ่งหมูแห้งเท่าไหร่มันก็จะกรอบเท่านั้นครับผม ชิ้นนี้เรียบร้อยครับ
มันบอกว่าไง
ชิ้นต่อไปก็เหมือนกันครับผมตักน้ำมันราดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากตักราดก็แนะนำให้จุ่มไปเลยนะครับผม ควรมีตะแกรงมารองนะครับไม่ทำให้ เอาลง กับพื้นกระทะ ไม่งั้นหนังหมูกรอบไหม้แน่นอนครับผมเพราะไฟมันแรง แนะนำถ้าไม่อยากตักก็ผมตักมาสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มปวดมือแล้ว แนะนำให้จุ่มไปเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆพลิกดูเอา ประมาณ5นาทีหรือค่อยๆพลิกดูก็ได้ ถ้ามันฟูก็ถือว่าใช้ได้ละ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงไฟแรงรอบ2อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้หมูกรอบมันเคลือบความกรอบไว้ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเที่ยงคืนมั้งครับเนี่ย 2-3 ประมาณ 4-5 ทุ่มนั่นแหละ นะหมูกรอบสูตร1วันนะครับตั้งแต่เช้าเลยกว่าจะมาเป็นหมูกรอบเพื่อนๆก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีสูตรรวบลัดตัดตอนนะครับผมก็หมายถึงว่า หมูกรอบมันหมดใช่ไหม แล้วก็ต้มเลย ต้มแล้วก็มาอบแป๊บเดียวแล้วก็ทอดรีดน้ำมันเลยก็แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม สูตรเร่งรัดตัดตอนเลยก็แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่นี่ทำให้เพื่อนๆดูว่าหมูกรอบกระบวนการหมูกรอบเนี่ยกว่ามันจะมาเป็นหมูกรอบได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับผม ใช้เวลาหมูสามชั้นธรรมดาก็จะมาเป็นหมูกรอบที่แสนอร่อย ที่จะแปรรูปเป็นเมนูขายดีคือกะเพราหมูกรอบ1แถม1ให้ลูกค้านะครับ ตักราดไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูว่านี่นะมันไม่จิ้มมันก็พองได้เหมือนกัน ขอให้หนังหมูให้แห้งนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปทุกๆชิ้นนะครับ เดี๋ยว อาจจะชิ้นถัดไปอาจจะจุ่มไว้แล้ว เพราะมันหลายชิ้นเกินไปแล้ว นะครับผม อันนี้ทอดหนังให้เพื่อนๆดูว่านี่แหละ มันไม่บั้งแล้วก็มันก็กรอบได้นะ มันก็พองได้เหมือนกันนะ ตอนนี้สังเกตได้ว่าน้ำมันเราก็เริ่มดำแล้ว เริ่มดำแล้วครับผม เดี๋ยวรอบ2ก็จะดำกว่านี้อีก ตักราดไปเรื่อยๆครับ หลังจากทอด <coughs> หลังจากทอดรอบแรกเสร็จแล้วก็ ผมก็จะนำตั้งแต่ชิ้นที่1เลย ชิ้นที่1เลยกลับมาทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเวียนไปอย่างนี้เลยก็ถือว่าเสร็จแล้วถือว่าทอด2รอบ นะครับผม อ๋อ ตอนนี้เราก็จะพยายามไม่ทอดเนื้อนะครับเพราะว่าทอดเนื้อจะทำให้น้ำหนักมันหายไปเยอะ เพราะว่าหมูกรอบเนี่ย ควรจะสุกตั้งแต่ตอนต้มแล้วนะครับผม ควรจะสุกตั้งแต่ตอนต้มแล้ว ทริคในการต้มหมูกรอบให้สุกนะครับผมก็ อย่างผมต้ม10กิโลใช่ไหมครับผมก็ใช้หม้อเบอร์45เนาะ แล้วก็มันมีทริคอยู่ก็ลองใช้ ส้อมจิ้มดูนะครับว่าโอเคหรือยังตรงกลางมันได้หรือยังไม่ควรจะต้มให้นานหรือแช่นานเกินไปนะครับ ไม่ควรจะแช่นานเกินไปถ้าหมูกรอบมันยุ่ยเกินไปนี่มันไม่ดีนะครับผม มันไม่ตึง มันจะเป็นหมูตุ๋นซะ ถามว่ามันพองไหมมันพองครับผมแต่ว่ามันเนื้อข้างในมันไม่แข็ง มันไม่จุยซี่สักเท่าไหร่ สาเหตุที่ต้ม15นาทีก็เปิดแก๊สให้แรงนะครับผมแล้วก็อุณหภูมิมันเดือด100องศาแล้วน้ำมันเดือดแล้วเราก็แช่ไว้เลย หลังจาก ทอดไปแล้วรอบที่1เราก็จะใช้ไฟแรงเพื่อนๆสังเกตที่ควันนะครับผม ก็จะมีควันลอยมานะครับผมอุณหภูมิร้อนละเดือดละใช้ไฟแรงนะครับรอบนี้ เป็นการทอดรอบ2เคลือบให้มันกรอบนะครับให้มันคงที่ ตักราดให้เพื่อนๆดูครับ ในระหว่างทอดหมูกรอบนี่ก็จะมีออเดอร์กะเพรามาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะจุ่มให้เพื่อนๆดูไม่ตักราดละ จุ่มไปเลย นะครับ จุ่มไปเลย แต่อย่าให้หนังหมูสัมผัสกับกระทะนะครับผม สาเหตุที่จะต้องมีตะแกรงมาลองนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับผม แล้วก็เคยไหม้มาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ตักราดได้นะครับ ไม่นานไม่นานนะครับ เอาละ นี่ก็เคลือบความกรอบคงที่นะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับผม สะเด็ดน้ำมันนิดนึง มาชิ้นถัดไปเลยผมไม่ตักละ ผมก็จะแช่ไว้เลยนะครับ เอาดูสิ เดี๋ยวตักสักหน่อย ระมัดระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ สำหรับคนที่ทอดหมูกรอบเนี่ย นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ น้ำมันกระเด็นเป็นธรรมดา
ตักราด
รอบสองนี่ก็จะเป็นการ ทอดไฟแรงด้วยน้ำมันอุณหภูมิสูงเพื่อที่จะเคลือบหมูให้มันกรอบคงที่นะครับ ตักไปตักมาเริ่มชักจะเมื่อยแขนซะละ อันนี้คลิปเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมด ไม่ถ้าถ่ายให้ดูทั้งหมดเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยโอ้โหมันนานมากเลย ชิ้นที่3ครับผม
อะไร
เหมือนเดิมครับ ตักราดเหมือนเดิมนะครับ ตักราดเหมือนเดิม ถ้าไม่อยากตักราดก็จุ่มลงไปเลยนะครับผม
อะไร
แล้วก็ค่อยพลิกดูเอา ถ้านานเกินไหม้ได้นะครับ
ว่าอะไรนะ
ไหม้ได้ เพราะว่าตอนนี้สังเกตที่ไฟและน้ำมันนะครับ แล้วก็ควันนะครับผม มันก็เป็นอุณหภูมิที่ แรงนะครับ เร่งไฟแรงนะครับ ถ้า ไม่เมื่อยก็ตักไปเรื่อยๆได้ครับผมแต่ถ้าเมื่อยก็แค่พลิกเอาหมูกรอบ เอาแค่หนังหมูเจอกับน้ำมันก็ถือว่าโอเคละ ไม่ต้องตักให้เมื่อยมือครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวทำอาหารนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะถ่าย คลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบเอยหม่าล่าเอยส้มตำเอยข้าวมันไก่เอยนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
ฝนตกฉ่ำๆเลยวันนี้
และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเช้าหมดเลยใช่ไหม
จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับเติบโตไปด้วยกันครับผมฝากช่องอาหารช่องเล็กๆไว้ด้วยครับ แต่ถ้ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็สามารถกดแชร์ได้นะครับ
ฝนมารู้เรื่องเลย
กดแชร์ได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะครับ10โล ที่จริงก็10โลเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับผมแล้วแต่บางรอบนะครับ หมดเราก็มาทำเรื่อยทำเรื่อยนะครับ แต่ถ้าทำทีละน้อยนี่ไม่คุ้มเพื่อนๆก็จะสังเกตว่า ทำหมูกรอบมันมีกระบวนการของมัน นะครับผมขั้นต่ำก็10โลไปเลย ทำขยอกขยแยกทำทีละน้อยไม่ดีนะครับเหนื่อย ทำก็ทำทีละเยอะๆไปเลย ถ้าสังเกตเห็นแล้วก็คืออยู่หน้าเตานี่ร้อนมากเลยนะครับ ร้อนมากเลย ดีนะครับมีปล่องดูดควันมันก็เลยควันไม่ค่อยรบกวนแต่ก็เอาไม่อยู่ครับ ควันมันเยอะมากเลยสังเกตที่ไฟข้างล่างนะครับแรง แล้วตอนคีบตอนเปลี่ยนหมูกรอบต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมถ้าน้ำมันมันกระเด็นขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสกระเด็นได้นะครับ มันมีโอกาสกระเด็นได้กระเด็นใส่มือนะครับ แต่ถ้าชอบเป็นงานศิลปะชอบตักก็ตักได้ครับผมไม่ว่ากัน
ตัวเดียวพอ
เริ่มชักจะเหนื่อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนลูกน้องมาตักบ้าง ลูกน้องบอกว่าพี่ไม่ขอตักได้ไหมขอเปลี่ยนเลยได้ไหม ขอเอาหนังจุ่มเลยได้ไหม
อาวินไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาได้ลองดู
ดูแล้ว หา
จุ่มลงไปเลย แช่มันไว้ เพราะตอนนี้น้ำมันมันร้อนแล้ว
เอาเฉพาะหนังมันไม่เอาเนื้อ
นี่นะครับผมไม่ต้องตักราดก็สามารถจุ่มแบบนี้ได้ เอาเฉพาะหนังลงนะครับ เฉพาะหนังลง ทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ต้องคอยดูพลิกต้องคอยพลิกดู โอเคแล้วไม่ต้องตักราดแล้ว
เอาละสวยแล้ว
ถ้าชอบตักราดก็ตักราดไปเรื่อยๆได้ครับผม ก็จะใช้เวลาตรงนี้ประมาณ เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่ไปเด็กได้
ผมพยายามจะไม่ทอด เนื้อนะครับผมเพราะเนื้อเรามันสุกมาตั้งแต่ต้มแล้ว ถ้าทอดเนื้อไปอีกน้ำหนักก็จะหายไปอีกนะครับ ควรจะสุกตั้งแต่ในกระบวนการต้มแล้ว หมูกรอบกว่าจะมาเป็นหมูกรอบก็จะต้องต้มอบ หรือตากแล้วก็มาทอดนะครับผมกระบวนการทำมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แช่ไว้ประมาณ 1-2 นาทีหรือไม่เกิน 5 นาทีครับผม เพราะนี่เป็นการเคลือบหนังให้มันกรอบนะครับ แต่ถ้านานกว่านั้นมันมีโอกาสไหม้ได้ ต้องคอยดูอย่าให้ห่างเลย
เอาหงายขึ้นอีกแล้วก็เดี๋ยวตักอันนี้ราดแป๊บเดียว
นะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองทองนั่นแหละ
หงายขึ้นแล้วตักนี้ราดแป๊บเดียว
สีเหลืองทอง ไอ้ตะแกรงนี้มันก็จะเกะกะนิดนึงนะครับแต่ว่ามันต้องมีที่รองนะครับ เพื่อไม่ให้หมูสัมผัสกับกระทะโดยตรง โอเคเรียบร้อยครับ ตอนคีบขึ้นคีบลงก็ต้อง ใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับผม เอาลงไปทีเดียวกระเด็นปุ๊บนี่รู้เรื่องเลยนะครับ น้ำมันกระเด็นใส่มือครับ
ข้างล่างไม่ต้องทอด
โอเคน้ำมันอันนี้ก็คือเราก็จะเคลือบไว้เลย นะครับผม ไม่ได้ตักราดกันนี้ก็คือเอาหนังเคลือบ น้ำมันไว้เลย สักประมาณ1นาที2นาทีแหละครับ แล้วแต่ชิ้นนะครับ แล้วแต่ชิ้น สูตรนี้สำหรับทำขายนะครับ สูตรนี้สำหรับทำขาย ถ้ามันมีประโยชน์เพื่อนๆก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวก็ตักน้ำมันราดอีกนิดนึงนะครับ ถ้านานกว่านี้หนังหมูไหม้แน่ๆเลยนะครับ
ราดทีเดียว โอเคแล้วทีเดียวพอ
โอเค สำหรับทอดหมูกรอบนะครับก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วก็จะนำมาชั่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจาก 8.6 หลังจากทอดเสร็จแล้วจะหายไป ถึง กิโลหรือเปล่า หลังจากชั่งเสร็จแล้วก็จะนำไปสับนะครับแล้วก็ใส่กล่องไว้ก็เป็น เสร็จแล้วครับ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะครับหมูกรอบก็จาก 8.6 ทอดเสร็จแล้วได้ 8.1 หายไป 5 ขีดนะครับ โอเคจาก 10 โลก็โดยประมาณก็จะหายไปประมาณ 2 โลนะครับ ก็นั่นแหละครับผมหลังจากเสร็จแล้วมันก็จะหายไปประมาณ 2 โลถือว่า ปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติหลังจากนี้ก็จะเป็นการสับหมูกรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่มารับชมจนถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสับหมูกรอบใส่กล่องนะครับ ให้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเสร็จละ แล้วก็คลิปต่อๆไปผมจะมาทำอะไรอีกก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ